เดี๋ยวก่อนจะดูคลิปคุณครูอารีนะคะ อย่าลืมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ แล้วคลิปดีๆจะตามมานะคะ
อย่างก่อนดีกว่า
วันนี้เราจะเรียนแยกแบบชุดติดกัน understand แยกแบบชุดติดกัน คืออันเนี้ยก็จะเหมือนกางเกงอะแหละว่าเราจะต้องมีแม่แบบชุดติดกันก่อนนะ ถ้าใครยังสร้างไม่เป็นก็ไปดูคลิปการสร้างแบบชุดติดกันก่อน เพราะว่าตัวเนี้ยเราจะมามัวสอนแบบนั้นไม่ได้เราเสียเวลา เราจะสร้างเลย แล้วเราก็จะค่อยดัดแปลงนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่สร้างแบบชุดติดกันไม่เป็นไปดูคลิป แล้วกดรอย สร้างแล้วกดรอยชุดติดกันชิ้นหน้ากับชิ้นหลังออกมาก่อนนะ อ่ะคุณครูจะ กดรอยแล้ว สมมุติว่าคุณครูกดรอยออกมาแล้วนะ เป็นชุดติดกันชิ้นหน้า แต่ถ้าเกิดว่าเรา สร้างชุดติดกันไม่เป็นแต่เราสร้างเสื้อตัวหลวมหรือว่าเสื้อมีเกล็ดได้ก็สร้างมาแล้วเรามาต่อ ให้เป็นชุดติดกันได้ เนี่ย สร้างให้มันเป็นแบบนี้นะคะ หรือว่าเป็นแม่แบบเสื้อตัวหลวมก็ได้ เสื้อที่ไม่มีเกล็ดไหล่เกล็ดเอวนะ
ไหนเหรอ
เดี๋ยวเอา pattern ที่พี่นวลมาให้ครูปรับเสื้อเพื่อน
ฮะ
เดี๋ยวเอา
ของหนูเหรอ อะไรคะ
pattern พี่นวลมาตัดมาปรับเสื้อเพื่อน เนี่ยเราจะได้ชิ้นหน้ากับชิ้นหลังแบบนี้นะ เรากดรอยออกมา คราวนี้เวลาเราทำเนาะชุดติดกันเนี่ย ถ้าเราจะแยกแบบ มันก็จะมีทรง A ทรงตรง ทรงศอก อันนี้เราเอาทรง A ก่อนนะ ทรง A เราก็ตีลาก ความยาวกระโปรงต่อเนื่องมา ต่อเนื่องมา โดยที่ความยาวกระโปรงเราก็วัดจากเอวถึงความยาวที่เราต้องการ
ครูปรับไปไหนอะ
เอาวางไว้ตรงนั้นเดี๋ยวคุณครูจะปรับให้
มันประเก็บเข้าครูรู้หรือเปล่า
ไปเอาเสื้อมาไอ้แพทมาวางไว้เอาหุ่นมาวางไว้หน้าประตู เนี่ยพอเราตีบานได้แล้วใช่ปะ เราก็จะ ปรับคอ คอเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเรานะว่าเราอยากจะได้คอ
ตัวละขา
มีคอกลมคอยูมีปกไม่มีปกอันนั้นน่ะคือขึ้นอยู่กับเราเลยแต่ก่อนที่เราจะมีคอเนี่ยเราก็ต้องเก็บคอก่อน1 เซนเก็บวงแขน เก็บคอเก็บวงแขนนะ แล้วเราก็วาดรูปคออย่างที่เราต้องการ สมมุติว่าตัวนี้ครูเอาเป็นคอวีแล้วกันมันง่ายๆ ขอบคุณมิตรรักแฟนเพลง ถ้าสมมุติเราเป็นคอวีเราก็ วาดคอลึกตามใจชอบเรา นะ จะเอาคอลึกขนาดไหนก็วาดเอานะคะหรือจะเป็นคอสี่เหลี่ยมคอห้าเหลี่ยมอะไรก็ได้นะคะอย่าลืมถ้าเป็นคอเสื้อที่ไม่มีปกเราต้องเก็บตรงนี้ 0.5 ด้วย เราก็จะได้แบบนี้คราวนี้เวลาเราปิดวงแขนเราปิดคอเสื้อแล้วเนี่ยตรงนี้มันจะย่นเราก็ต้องเปิดก็คือการตัด ขึ้นไปที่ปลายจุดอกนะคือตัดกระดาษมันก็จะแยกออกมา ก็จะทำให้ตัว กระโปรงหรือชุดแสกเราอ่ะมันบานอีกนิดนึง นะคะ มันก็จะบานอีกนิดนึง คราวนี้ อันนี้ก็คือเป็นชุดแสกแบบง่ายๆเลยปลายบานง่ายๆเลยไม่ต้องคิดเยอะ ชิ้นหลังก็เหมือนกันถ้าเราต้องการให้มันมีความบานเหมือนกับชิ้นหน้านะ เราก็ลากเส้นตรงนะคะขึ้นไปให้มันชนตรงวงแขนเนี่ย ชนกับเส้นบ่าเนี่ย แล้วเราก็ตัดออกมา แล้วมันก็จะแยกนะมันก็จะแยก ให้มันเท่ากับชิ้นหน้าได้ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะคอหลัง มันเป็นคอ วีหน้าวีหลังก็ได้หรือว่าจะเป็นคอที่เป็นแบบนี้ก็ได้ ก็คือวัดตรงนี้ให้เท่ากัน ตะเข็บไหล่สองข้างก็จะเท่ากันแล้วก็เอาลงประมาณ 0.5 เซน อันนี้จะเป็นการแยกแบบชุดแสกแบบทรง A แล้วมีความบาน นะคะ คราวนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะตัดต่อ ทรง A นี้ด้วยแล้วก็อยากจะแบบเย็บเกล็ดหน้าไอ้เกล็ดด้านบนด้วยแต่ด้านล่างให้ปลายมันบานเนาะจะทำอย่างไรนะคะก็มีวิธีการทำเราก็ตัดชิ้นนี้เลยออกมาเลย เราตัดชิ้นล่างคือตรงเอวออกมาเลย ตัวนี้เราก็นำไปเย็บเกล็ดนะคะเส้นสีเขียวนี้ เราก็นำไปเย็บเกล็ด ตัวนี้ก็จะกลายเป็นเกล็ดชิ้นนี้ก็ออกมาเป็นหน้าชิ้นบน คราวนี้ด้านล่างตรงนี้นะคะเราอาจจะจับเป็นจีบ เพราะว่าเกล็ดตรงนี้เราเย็บไปด้านล่างก็จะเหลือด้านล่างเราก็จับเป็นจีบชนกันสวยๆแล้วก็มาเย็บต่อก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ เนี่ยอันนี้เราก็ต่อนะต่อตรงเอว อันนี้จะเป็นเกล็ดถ้าด้านล่างก็จะเป็นจีบแบบนี้ ก็จะเป็นแบบนี้ คือแบบจะออกมาเป็นแบบนี้นะ คราวนี้ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเราอยากจะได้กระโปรงชิ้นหน้ากับชิ้นหลังเนี่ย เป็นชิ้นเดียวกันคือไม่ต่อ ต่อเฉพาะกลางหลังเราก็ตัดชิ้นนี้กับชิ้นนี้มาต่อกันตรงเอวก็คือ อันนี้นะอันนี้นะ ตัดตัวนี้ออกมานี่คือชิ้นหน้า ชิ้นหน้าก็จะเป็นแบบนี้นี่คือกลางหน้า แล้วเราก็ตัดชิ้นหลังออกมาเดี๋ยวครูจะตัดชิ้นหลังให้ดู เราจะได้เห็นภาพจริงจัง คือท่อนบนเนี่ยเราเป็นตัดต่อ ชิ้นหน้ากับชิ้นหลังก็เย็บเก็บไปอะไรไปคราวนี้ แต่เราไม่อยากให้กระโปรงอ่ะมีรอยต่อเราก็ตัดกระโปรงออกมาคือเราอยากให้กระโปรงเป็นด้านล่างเป็นย้วย ย้วยน่ารักน่ารัก เราก็ตัดออกมาแบบนี้ แล้วเราก็เอาเอวชนกันแบบนี้เห็นป่ะ มันก็จะเป็นชิ้นเดียวกันซึ่งเป็นแบบ ซึ่งมันจะเป็นแบบไอ้นี่ได้มันจะเป็นแบบทรง 1/4 ถ้าใครอยากได้กว้างกว่านี้ก็ยกขึ้นไปให้มันกว้างกว่านี้ ก็จะเป็นแบบนี้ และเราก็เอากระดาษแทรกตรงช่องที่มันแหว่งๆเนี่ย มันจะได้เป็นชิ้นเดียวกัน อีทยังไม่เสร็จอีกเหรอ วันนี้ต้องเสร็จนะ ชักช้าไม่ได้แล้ว วันแม่จะเลยไปแล้ว ต้องได้ใส่ คุณครูได้ใส่ทุกชุดแล้วขอบคุณ ดา ด้าของครู อ่ะ อันนี้คือชิ้นหลังกับชิ้นหน้าเนี่ยคนละท่อนละ ตัดออกเลย จะไม่ใช่เป็นอันเดียวกันแล้ว ส่วนกระโปรงตัวนี้นะเราก็จับเขามาต่อกันจะได้ไม่มีตะเข็บข้าง และเราก็โค้ง ให้ชายต่อเนื่องกัน โค้งให้ชายต่อเนื่องกันแบบนี้ เราก็จะได้ชุดแสกนะหรือว่าชุดติดกันนะที่มีท่อนบน แล้วก็ท่อนล่างเป็นกระโปรงประมาณ1/4แล้วก็ไม่มีรอยตะเข็บข้างมีซิปหลังอย่างเดียวนะคะ ก็จะเป็นแขนไม่มีแขนด้วยนะเป็นเสื้อไม่มีแขนแต่ถ้าใครอยากได้เป็นแขนในตัวก็สามารถลากแขนต่อออกไปได้จากตัวนี้เลยนะ อันนี้คือแบบที่1เป็นแบบที่ แยกแบบที่ง่ายที่สุดนะคะก็คือ เก็บคอเก็บวงแขนแล้วก็ตัดจากชายข้างล่างไปเพื่อไม่ให้กระดาษมันย่นมันก็จะบานออกเนาะพอมันบานออกเสร็จปุ๊บเราก็ตัดออกเป็นท่อนบนกับท่อนล่างท่อนบนเราสามารถเย็บเกล็ดให้มันเข้ารูปได้ส่วนท่อนล่างเนี่ยเราจะทำเป็นกระโปรงเศษ1/4เพื่อที่เราจะมาเย็บต่อกับตัวท่อนบนนะคะแล้วก็ติดซิปหลัง เสื้อไม่มีแขนเนาะเป็นคอวีง่ายๆแต่เราสามารถปรับโดยการปรับคอวีเป็นคอกลมคอยู คอสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมได้หมดเลยถ้าใครมีความสามารถในการทำปกได้ก็ทำไปเลยนะคะ ส่วนตัวแขนนั้นน่ะถ้าเราเอาเป็นเสื้อไม่มีแขนก็แค่นี้ก็เสร็จแต่ถ้าใครอยากได้มีแขนเป็นแขนสามเหลี่ยมแขนสี่เหลี่ยมแขนตุ๊กตาถ้ามีทักษะหรือว่าพอที่จะสร้างได้ก็สร้างแล้วเอามาใส่ได้เลยนะคะอันนี้คือการแยกแบบชุดติดกันแบบง่ายๆที่สุดนะคะแบบที่หนึ่งนะเดี๋ยวเรามาเรียนอีกแบบหนึ่งนะคะเป็นการแยกแบบชุดติดกันแบบยากขึ้นมาอีกนิดนึงนะ step ยากขึ้นมาอีกนิดนึงอันนี้คือง่ายสวยนะคะใครๆก็ใส่ได้เนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูแบบที่สองนะเดี๋ยวครูเปลี่ยนกระดานก่อน การแยกแบบชุดติดกันตัวที่สอง อันนี้ก็จะเพิ่มเลเวลมีการ up level นะคะขึ้นมาอีกหนึ่ง step ให้ยากกว่าเมื่อกี้นิดหนึ่ง เมื่อกี้เนี่ยไม่ยากเพราะเมื่อกี้นี่เป็นแบบเบเบนะคะแต่ตอนนี้ เราจะ up level นะคะ เพิ่ม option ให้มันยากกว่าเมื่อกี้อีกนิดหนึ่งนะคะอ่ะกดรอยชิ้นหน้าชิ้นหลังก่อนเลย บอกแล้วนะใครที่สร้างไม่เป็นนะชุดติดกันนะก็เอาเสื้อตัวหลวมมาก็ได้หรือเสื้อเข้ารูปมาก็ได้หรือเสื้อมีเกล็ดเอวมาก็ได้นะอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วค่อยมาต่อความยาวเอานะ แต่ถ้าสร้างไม่เป็นเลยก็ไปดูคลิปการสร้างเสื้อก่อนนึกออกไหม บางคนมาถึงจะเอาชุดติดกันเลยไม่ได้นะ ต้องไปดูคลิปการสร้างเสื้อก่อนนะคะไปดูคลิปการสร้างเสื้อเข้ารูปถ้าเราจะเอาชุดติดกันเข้ารูปถ้าเราจะเอาชุดติดกันตัวหลวมก็ไปดูคลิปสร้างเสื้อตัวหลวม อันนี้คุณครูจะเน้นเป็นตัวหลวมก่อน นะเพราะว่าถ้าเป็นชุดติดกันเข้ารูปเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นชุดราตรีซึ่งเดี๋ยวเรารอเรียนคลิปต่อไปนะคะ อันนี้เราเอาเป็นแบบสบายๆก่อนแบบชุดแสกใส่ทำงานได้เนาะเอาใจคนทำงานหน่อย เอาใจไว้ทำงานเอาใจคุณแม่ที่มีลูกทำงานนะคะจะได้ทำให้ลูกใส่ได้ อ่ะ เสื้อตัวหลวมธรรมดาเลยเพนเลยถ้าไม่มีก็ไปหาดูคลิปเอานะคะ ชิ้นหน้าชิ้นหลังมาเลยนะคะชิ้นหน้าชิ้นหลังมาเลยชิ้นนี้เป็นชิ้นหน้ากับชิ้นหลังพอจบ อ่ะคราวนี้เราก็ตี รอบนี้คุณครูเอาเป็นทรงสอบบ้างเบื่อแล้วทรงเอ รอบนี้คือเราก็จะทำเป็นทรงสอบบ้างนะคะ ก็คือเราวัดความยาวก่อนความยาวกระโปรงที่เราจะเอาส่วนใหญ่ก็ถ้าจะให้ดูคลาสสิกหรือว่าดูแบบผู้ดีผู้ดีนะผู้ดีผู้ดีนะเราก็เอาความยาวประมาณครึ่งแข้งกำลังสวย วัดความยาวลงมาประมาณสัก70เซนนะกำลังสวยนะคะ ตีลงมาก่อนตีเส้นตรงตรงกลางหน้าลงมาก่อนนะคะ แล้วก็ ขีดความยาวก่อน คราวนี้เราก็ใช้ไม้โค้งตัวนี้นะโค้งจากสะโพกนะ โค้งจากสะโพกนะให้มันสอบ รับกับสะโพกเราเท่านั้น แค่นี้ให้มันรับกับสะโพก ก็จะเป็นแบบนี้ เห็นยัง อ่ะพอได้แล้วเนาะ เราก็ จะปรับแล้ว เวลาเราจะปรับเนี่ยก็อย่างที่ครูบอกเราจะต้องเก็บคอเก็บวงแขนก่อน นะคะ เพื่อที่จะให้คอเสื้อมันไม่อ้าวงแขนมันไม่เปิดนะคะก็เก็บคอเสื้อไปก่อน1เซน แล้วก็เก็บวงแขนไปนะคะตามข้างอกลึกของเราหรือประมาณ4เซนก็ได้ 4-5 เซน คราวนี้เวลาเราเก็บเสร็จมันก็จะเป็นรอยย่นๆเราก็ตัดเฉพาะตรงเอวขึ้นไปนะตัดเฉพาะตรงเอวขึ้นไปให้มันไม่เกิดรอยย่น ตรงนี้เราตัดขาดก่อน ตรงนี้เราตัดขาดก่อนเพื่อให้มันมีชิ้นบนกับชิ้นล่าง ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวข้างล่างมันจะบานออกมันจะไม่เป็นกระโปรงทรงศอกนะคะ เราก็ตัดชิ้นล่างออกมา ตัดชิ้นล่างออกมาคราวนี้ชิ้นล่างเราจะทำเป็นกระโปรงชิ้นก็ได้นะก็คือเราสามารถตีกระโปรงด้านล่างเป็นชิ้นๆหรือว่าเป็นจีบทวิตหรือเป็น ผ่าก็ได้อันนี้ครูจะทำเป็นแบบ เป็นชิ้น เราก็ตัดแบ่งครึ่งแล้วก็ตัดออกมานะคะชิ้นล่างนะเป็นหน้า1กับหน้า2และเราก็มีรอยผ่าตรงที่เราต่ออันนี้เราเอามาต่อกันมาเย็บต่อกันนะ เราก็ทำรอยผ่า อาจจะผ่าประมาณจากสะโพกถึงความยาวแบ่งออกเป็น3ส่วนนะ การที่เราจะผ่า แนวผ่าเนี่ยมันเกิดมาจาก สะโพกล่างกับความยาวกระโปรงแบ่งเป็น3ส่วน เราจะใช้ส่วนที่1กับส่วนที่2ก็คือส่วนที่1กับส่วนที่2เท่านั้นไม่เกินส่วนที่2ไม่งั้นมันจะโป๊ะ เราผ่าได้เต็มที่สุดก็คือส่วนที่2จากส่วนที่1ไปถึงส่วนที่2เราผ่าได้คราวนี้เราต้องการให้เวลาเรายืนอยู่เฉยๆก็มีการผ่าหน้าขาที่สวยงาม เราก็ขีดตรงนี้ นี่เราก็จะได้ชิ้นนี้เป็นชิ้นที่1นี่ ตรงแหว่งแหว่งนี้เราไม่เอาตรงนี้เราไม่เอาละ นะคะเวลาเราเย็บเราก็จะเย็บมาถึงตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นที่2เห็นไหมตรงแหว่งแหว่งนี้เราไม่เอา ด้านบนก็จะเย็บเกล็ด ตามที่มันปิดเกล็ดแล้วเปิดได้เราก็เย็บตามนั้น ด้านล่างเราก็จะมีการต่อชิ้นผ้ากันอาจจะใช้ลายมาต่อเป็นแนวเฉลียงกันแบบนี้ นะใช้ลายในการต่อ มันก็จะดูสวยขึ้นมานะคะ ส่วนแขนถ้าเราไม่มีแขนก็เป็นเสื้อแขนกุดแต่ถ้าเรามีแขนเราอาจจะทำเป็นแขนในตัว ทำเป็นแขนนอกตัวแล้วแต่เรานะคะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบ คราวนี้เราจะทำคอยูบ้าง หรือคอปาดก็ได้เราก็วาดคอตามใจชอบ ความลึกก็ไม่เกินบ่าหน้านะคะเพราะเราใส่ทำงาน ตรงนี้อย่าลืมเก็บ 0.5 เซน คราวนี้ชิ้นหลังนะคะตะเข็บไหล่เท่ากับชิ้นหน้าโค้งคอหลัง ตรงนี้ลงมาประมาณ 0.5 ถึง 1 เซน ตะเข็บไหล่ต้องเท่ากัน ชิ้นหลังนะคะก็สอกเหมือนชิ้นหน้าไปแล้วเนาะแบ่งครึ่งเหมือนกัน เพื่อจะแยก2ชิ้นออกจากกัน ก็จะเป็นหลัง1กับหลัง2แบ่งแนวผ่านะคะจากสะโพกล่างถึงชายกระโปรงเป็น3ส่วนใช้ส่วนที่1ถึงส่วนที่2แยกออกมา อันนี้ก็จะเป็นชิ้นหลังชิ้นที่1ก็จะเป็นเส้นนี้ไอ้เส้นแหว่งๆนี้ไม่ใช้ แล้วก็จะเป็นชิ้นหลัง2ไอ้แหว่งๆนี้ไม่ใช้ คราวนี้ชิ้นหลังนะถ้าสมมุติว่าใครอยากจะเย็บเกล็ดด้วย ไม่ต้องทำเกล็ดแต่ว่าเราสามารถขีดเกล็ดขึ้นมาใหม่ได้ โดยเราเอาไม้โค้งนะวางตรงเส้นบ่า แล้วเราก็ให้ จุดนี้นะตรงกันแล้วเราก็โค้ง อย่าให้มันขึ้นเป็นเต้ามันจะไม่สวยนะคะก็จะเป็นหลังหนึ่งกับหลังสอง เนี่ยเอาไม้บรรทัดวาง จากบ่ามาถึงจุดนี้ให้มันเป็นแบบแนวนอนๆเคิร์ฟนอนๆไม่โค้งอย่างนี้อย่างนี้ไม่ได้มันจะเป็นเต้านมโค้งให้มันเกิดเป็นเส้นตรง มา เป็นลักษณะแบบนี้ เราก็จะได้เสื้อชิ้นหน้าที่มีเย็บเกล็ด เราก็จะได้ชิ้นล่างที่มีการตัดต่อ แล้วก็มีแนวผ่า แม้เป็นคอยู ถ้าเราจะเอาแขน ถ้าเราสร้างแขนตุ๊กตาเป็น สร้างแขนอะไรเป็น เราก็จะสามารถที่จะเอาแขนมาใส่กับตัวเสื้อได้ มีคนแอบเอาซาลาเปามาล่อครูอะ ดูสิทำให้ครูเลิกสอนเร็ว เอาซาลาเปามาล่อครู เราก็ของล่อเจอก็ไม่ได้ต้องกินเนาะ อ่ะโอเคแล้วเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็น step ขึ้นมาอีก step หนึ่งก็คืออาจจะต้องมีการขีดเส้นเกล็ดคราวนี้บางคนบอกครูขาหนูอยากได้เกล็ดเหมือนกันกับข้างหน้า ถ้าเกิดอยากได้เกล็ดอันนี้ปิดเกล็ดไปแล้วนะ สมมุติเราปิดเกล็ดไปแล้วนะ เราโค้งวงแขนใหม่ เราก็สามารถที่จะโค้งเกล็ดตรงนี้ใหม่เพื่อจะมาเย็บได้เหมือนกัน ก็คืออันนี้ปิดตายไปแล้ว เราก็โค้งเกล็ดใหม่ เห็นปะแล้วก็ทำเป็นแนวเย็บได้เหมือนกันเลยเห็นไหม เหมือนกับชิ้นหลังเลย นี่ไง เราก็จะเป็นหน้าหนึ่งกับหน้าสอง เป็นเกล็ดอกตรงนี้ได้ เห็นไหมคะ เราดัดแปลงได้ อันนี้ก็คือต้องเก่งในการใช้ไม้โค้งนิดนึง สอนอยู่ก็มีคนง่วงนอนเนาะ เสร็จแล้ว เห็นไหมเราแยกสองแบบแล้วนะ จากการที่เราดูมาเนาะ ใครที่มีเพื่อนนะคะ อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนด้วยนะ เพราะนี้เป็นสาระสำคัญ คือชุดแสกเนี่ยมันไม่ได้แบบสร้างทีเดียวแล้วออกเป็นชุดแสก มันคือการสร้างเสื้อ แล้วเราค่อยมาตีเพื่อเพิ่มความยาว ให้ตัวเสื้อเนี่ยเป็นชุดยาวติดกันนะ แล้วก็มาปรับ โดยการใช้ความรู้ที่เรามี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการย้ายเกล็ด คอเสื้อนะคะ แขนเสื้อ กระโปรงแบบต่างๆ เราต้องเอามา match เอามา mix เอาทักษะทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยมาผสมรวมกันเพื่อให้มันเกิดการแยกแบบชุดติดกันนะคะ ถ้าใครที่ยังทำไม่เป็น และไม่เข้าใจให้เราดูคลิปตั้งแต่การสร้างเสื้อ การสร้างแขนเสื้อ การทำคอเสื้อ การทำกระโปรง แล้วเราค่อยจับมา match กัน เพื่อจะให้มันเป็นการแยกแบบชุดแสกนะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะ คลิปนี้ครูให้ไป2ตัวเลยนะ ไม่ยากลองทำดูนะคะ เป็นแบบทรง A กับทรงศอก ซึ่งเป็นหลักการที่แบบว่า อันนี้เขาเรียกว่า Dress Never Die คือ มันเป็นเดรสคลาสสิกอะคือมันมีอยู่2แบบนี้แหละที่เขานิยมทำกันนะคะ ลองไปทำดูนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูไปก่อนนะคะ อย่าลืมสำคัญมากเลย เป็นกำลังใจให้คุณครูก็ต้องกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ เพื่อติดตามคุณครูนะคะ อย่าลืมนะ อย่าลืม อย่าลืม โอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ